สวัสดีครับชาวนาวันหยุดครับ เกี่ยวข้าวเสร็จ เกี่ยวข้าวเสร็จเอาเฮนเดอร์ฉีด ไปสองขวดครับ แล้วก็วิทน้ำเข้าเลย เช้าอีกวัน ให้รถ มาปั่นหมักครับ นี่แหละครับรถมากำลังมาปั่นอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นรถมาปั่นครับ นี่เลยครับ ผมฉีดเสร็จวิทน้ำเข้าเช้ารุ่งขึ้นผมมาปั่นเลยครับเอารถมาปั่นเลย เดี๋ยวหมักไปสักสิบวันถึงสิบห้าวันนี่ก็จะหว่านใหม่ครับ นี่แหละครับเป็นยังไงนกกระยางเพียบ <laughs> นี่ หว่านไปเดี๋ยวผมฉีดไปสองขวดครับ น้ำมันห้าไร่แต่ติดถนนไปสองงานเหลืออยู่สี่ไร่สองงานครับผมฉีดไปสองขวด เดี๋ยวผม หน้านี้ผมว่าจะทดลองว่าเดี๋ยวไปสักประมาณเจ็ดวันหมักไปประมาณเจ็ดวันแล้วผมจะมาฉีดทับตรงหน้า ข้างหน้าอีกขวดหนึ่ง แล้วก็เอารถมาปั่น ปั่นอีกรอบหนึ่ง นี่แหละครับ ไม่ได้เผานะครับ นี่ แบบนี้เลยครับไม่ได้เผาไม่ได้เผา เดี๋ยวหมักไปอีกสัก ห้าวันถึงหกวันเจ็ดวันนี่แหละเดี๋ยวผมจะเอามาฉีดข้างบนมัน ตรงที่มันรถมันปั่นไม่ลงนะครับ ผมไม่รอครับผม อย่างนี้เลยทำแบบนี้เลยหน้าที่แล้วผมก็ทำแบบนี้ครับ แต่หน้าที่แล้วผมใส่แค่สองขวดหน้านี้ผมว่าจะลองสามขวดดู เนี่ยผลออกมา ปั่นเสร็จก็เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยว วิทน้ำเข้าให้มันท่วมเดี๋ยวให้ดินมันแห้งสักหน่อยแล้วค่อยวิทน้ำเข้าให้ให้มันดึงฟางไว้ก่อนถ้าเราวิทน้ำเข้าเลยเดี๋ยวมัน ฟางที่รถกดลงไปเดี๋ยวมันจะลอยต้องให้ดินหมาดๆสักหน่อยนึงค่อยเอาน้ำเข้าครับ ที่ผมทำผมทำแบบนี้ครับถ้าถ้าเราเอารถปั่นแล้วเราเอาน้ำเข้ามาให้มันท่วมฟางแล้วมัน มันจะทำให้ มันลอยขึ้นมามันจะอืดลอยขึ้นมาเราต้องให้ดินมันหมาดๆหน่อยให้ดินมันยึดฟางไว้แล้วค่อยเอาน้ำเข้ามาหมักให้ท่วมเลยคราวนี้ นี่แหละครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ ครับชาวนาวันหยุดขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ